มังกรหยกภาค สอง ปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ ยี่สิบห้า เอี้ยก้วย ได้เจอกับราชครูจักรทอง แต่เขานั้นต้องการจะล้างแค้นก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้ง จึงจำเป็นต้องอาศัยกำลังของราชครูจักรทอง เซียวเหล่งนึ่งนางจะแต่งงานกับกงซุนจี้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของเอี้ยก้วยเอาไว้ เขาและนางกำลังจะตัดสินใจไม่ถูกต้อง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน เรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดรูปมือที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ราชครูจักรทองสงสัยวรยุทธ์ของเอี้ยก้วยเพราะเขานั้นมีวรยุทธ์มากมายหลากหลาย แล้วเขาจะใช้กระบวนท่าใดไปต่อสู้กับก๊วยเจ๋งอึ้งย้ง หากยังเลือกไม่ได้คงจะไม่ทันการแน่ๆ เพราะการจะสู้กับก๊วยเจ๋งนั้นจะต้องฝึกกระบวนท่าใดกระบวนท่าหนึ่งให้ชำนาญที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นเอี้ยก้วยก็ยังเลือกไม่ได้ ราชครูจักรทองจึงได้ขอตัวลาไปก่อน เอี้ยก้วยเข้าใจในความหมายของราชครูจักรทอง เขาคิดไม่ออกเหมือนกันว่าวิชาใดที่เขาถนัด เพราะแต่ละวิชานั้นเขาก็ยังเรียนไม่ถึงสุดยอดวิชาเลย แม้แต่วิชาเดียว ถึงจะเรียนมาหลากหลายวิชา แต่ก็เรียนแค่เบื้องต้นเท่านั้น จะสู้กับลีหมกโชก็ยังสู้ไม่ได้เลย เขาก็ได้แต่คิดแต่ยังไงก็คิดไม่ออก จนมีสามีภรรยาของชาวบ้าน คุยกันผ่านมาแถวๆนั้น ว่าการที่จะอยู่ต่อไปนั้นก็คงต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ใช้ความสามารถของตัวเอง เรียนรู้ใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์ก็คงไม่สาย เอี้ยก้วยจึงคิดได้ว่าคนอื่นๆนั้น สามารถคิดค้นเคล็ดวิชาของตัวเองขึ้นมาได้ เขานั้นก็คงต้องทำได้เช่นกันสินะ ที่ผ่านมาเรียนรู้มาตั้งหลายวิชา หากเอาเคล็ดวิชามาประสานรวมๆกัน หรือปรับใช้ก็คงจะทำได้อย่างแน่นอน ว่าแล้วเอี้ยก้วยก็เริ่มคิดค้นเคล็ดวิชาใหม่ทันที ราชครูจักรทองกลับมาอีกครั้ง เมื่อมองเห็นเอี้ยก้วยทดลองฝึกยุทธแล้วเขาก็เข้าใจได้ว่าเอี้ยก้วยนั้นมีพรสวรรค์ถึงจะดูบ้าบอไปหน่อย แต่มีฝีมือที่สูงเลยทีเดียว อนาคตหากไม่เป็นมิตรที่ดีก็เป็นศัตรูอันดับหนึ่งอย่างแน่นอน ราชครูจักรทองมาส่งข่าวว่าแถวๆนี้มีบุคคลที่น่านับถือ คนนั้นก็คือกรุ๊ปไลข่าน เป็นบุตรของเจงกิสข่าน หากได้พบแล้วการแก้แค้นของเอี้ยก้วยก็น่าจะง่ายขึ้นกว่าเดิม เอี้ยก้วยยังคงคิดหลากหลาย มุมหนึ่งเขาก็คิดว่าเป็นชาวมองโก แต่ถ้าหากไม่ให้เขาช่วยลำพังเอี้ยก้วยเองก็คงจะแก้แค้นให้พ่อแม่ไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงยอมตามน้ำไปก่อน ราชครูจักรทองพาเอี้ยก้วยมาพบกับท่านอ๋องกุ๊บไลข่าน เขาแนะนำให้รู้จักกัน กุ๊บไลข่านก็ต้อนรับเอี้ยก้วยเป็นอย่างดี เพราะเป็นเพื่อนกับราชครูจักรทองก็ถือว่าเป็นเพื่อนเขา เขาจึงเชิญชวนให้เอี้ยก้วยดื่มด้วยกัน ในระหว่างที่ดื่มด้วยกันอยู่นั้น กุ๊บไลข่านก็คุยกับเอี้ยก้วย แค่เพียงเท่านั้นเขาก็รู้ได้ว่าเอี้ยก้วยเป็นคนที่มีฝีมือ ราชครูจักรทองเล่าให้ฟังว่าหากตัวเขาไม่ได้ต่อสู้กับเอี้ยก้วยมาก่อน ก็คงไม่ได้มาพบเจอกันในตอนนี้ กรุ๊ปไลข่านดีใจที่ตอนนี้เขานั้นได้รวบรวมชาวยุทธมีฝีมือมากมายเอาไว้ จึงพาราชครูจักรทองและเอี้ยก้วยออกไปรู้จักกับยอดฝีมือเหล่านั้น ยอดฝีมือต่างถิ่นมารวมตัวกันเพื่อสนับสนุนกรุ๊ปไลข่าน เสี่ยวเซียงจือหนีงอชิง หมักฮวงจู หยินเคอซี แต่ละคนดูแล้วก็น่าจะมีฝีมือสูงส่ง กรุ๊ปไลข่านแนะนำให้ทุกคนรู้จักกัน เสี่ยวเซียงจือกับหนีงอชิงเริ่มสงสัยในวรยุทธ์ของราชครูจักรทอง พวกเขาอยากจะวัดความสามารถของราชครูจักรทองได้เลยไม่มีปัญหา ราชครูจักรทองจึงได้ทดสอบเริ่มต้นจากหมักฮวงจูที่เข้าไปแย่งเนื้อแพะในมือของราชครูจักรทอง แต่ก็ไม่สามารถแย่งได้หนีหงอชิงก็เข้าไปแย่งเช่นกัน และก็แย่งไม่ได้ เซียวเซียงจือเขาใช้จังหวะเผลอแย่งเนื้อมาได้ และกำลังจะกินเนื้อแพะอยู่แล้ว แต่ก็โดนราชครูจักรทองแย่งคืนกลับไป และใช้กำลังภายในที่สูงส่งของเขาทำลายให้ตะเกียบแตกกระจาย เซียวเซียงจือก็ยอมแพ้เช่นกัน ส่วนยินเคอร์ซีคงรู้ความสามารถของราชครูจักรทองอยู่แล้วเขาไม่ได้คิดจะเข้ามาแย่งเลยตั้งแต่แรกเมื่อผลปรากฏชัดเจนทำให้กรุ๊ปไลข่านถูกใจเป็นอย่างมากตอนที่ทุกคนรู้ผลแล้วว่าราชครูจักรทองมีวรยุทธ์สูงกว่าและเริ่มยอมรับแต่จิวแป๊ะทงเท่าทารกก็เข้ามาแย่งเนื้อแพะจากราชครูจักรทองไปกินหน้าตาเฉยชิ้นเดียวก็คงไม่พอสำหรับเขาจิวแป๊ะทงจึงขอเนื้อจากเอี้ยก้วยอีกพวกเขาทดสอบความสามารถกันด้วยการส่งของกันไปมาแต่ก็รับมือกันได้อย่างสูสีกุ๊บไลข่านชื่นชมในความสามารถของจิวแป๊ะทงและต้องการผู้มีฝีมือมาเข้าร่วมทีมแต่จิวแป๊ะทงต้องการจะไปพบก๊วยเจ๋งเมื่อเอี้ยก้วยได้ยินดังนั้นก็เริ่มสนใจพวกเขาจึงเจรจากันแต่ถึงยังไงจิวแป๊ะทงก็จะไปเมืองเชียงหยางเพื่อพบกับก๊วยเจ๋งกุ๊บไลข่านเห็นดังนั้นจึงให้หยินเคอร์ซีใส่ยาพิษในเครื่องดื่มแล้วนำไปให้จิวแป๊ะทงดื่มเขาทำท่าเหมือนจะตายเพราะยาพิษแต่เขารู้อยู่แล้วว่ามียาพิษในเครื่องดื่มจึงแกล้งทำเฉยยาพิษแค่นี้ทำอะไรจิวแป๊ะทงไม่ได้แน่นอนสุดท้ายแล้วเขาก็จากไปเพราะรีบไปเมืองเชียงหยางเพื่อตามหาก๊วยเจ๋งกุ๊บไลข่านประหลาดใจมากจงหยวนมีแต่คนเก่งๆการศึกครั้งนี้คงบุกตีเมืองเชียงหยางไม่ง่ายอย่างแน่นอนราชครูจักรทองจึงให้ความเห็นว่าการสั่งการทหารให้บุกอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีผู้มีวรยุทธ์สูงส่งก็คงต้านทานไม่ได้นานอย่างแน่นอนในตอนนี้จิวแป๊ะทงที่ทุกคนคิดว่าไปแล้วกลับยังคงถกเถียงกับอีวังอยู่ด้านหน้าค่ายทหารอีวังพาแหเงินมาเพื่อจับจิวแป๊ะทงไม่นานพวกเขาก็จับจิวแป๊ะทงไปได้เพราะแหเงินนั้นมีจำนวนมากกว่าหรือว่าจิวแป๊ะทงยอมแพ้ให้กับพวกเขาจับตัวไปเอี้ยก้วยจึงได้ขอตัวเพื่อตามคนจากหุบเขาไร้รักที่จับตัวจิวแป๊ะทงไปเพราะต้องการจะติดตามเรื่องก๊วยเจ๋งจากจิวแป๊ะทงกรุ๊ปไลขานประหลาดใจอีกครั้งชาวจงหยวนนั้นมีแต่คนแปลกๆทำเรื่องแปลกๆแต่ก็มีความสามารถที่มีแต่คนเก่งๆราชครูจักรทองจึงขออาสาจะไปสืบเรื่องหุบเขาไร้ลักกุ๊บไลขานอยากให้เอี้ยก้วยมาช่วยเหลือมองโกมากถึงจะไม่ช่วยเหลือมองโกทุกๆคนก็จะต้องขัดขวางไม่ให้เอี้ยก้วยไปช่วยเมืองเชียงหยางให้ได้จอมยุทธของมองโกนั้นมาช่วยเอี้ยก้วยเพื่อหาทางเข้าหุบเขาไร้ลักแต่ตอนนี้พวกเขายังคงหาไม่เจอเจอแต่ธารน้ำแข็งลีเออร์มาบอกกับเซียวเหล่งนึ่งว่าจิวแป๊ะทงถูกพ่อของนางจับตัวเอาไว้ได้เรียบร้อยเซียวเหล่งนึ่งจึงจะไปคุยกับกงซุนจี้เกี่ยวกับจิวแป๊ะทงที่ถูกจับเซียวเหล่งนึ่งมาขอร้องให้กงซุนจี้ปล่อยตัวจิวแป๊ะทงตอนนี้จิวแป๊ะทงโดนล่ามโซ่ตรวนเอาไว้พวกเขาถกเถียงกันอยู่สักพักจิวแป๊ะทงยังคงยืนยันที่จะขัดขวางการแต่งงานระหว่างเขากับนางกงซุนจี้จึงจะสกัดจุดไม่ให้จิวแป๊ะทงพูดได้และสัญญากับเซียวเหล่งนึ่งว่าเมื่อเสร็จพิธีแต่งงานแล้วเขาจะปล่อยจิวแป๊ะทงให้เป็นอิสระอีวังเข้ามารายงานกงซุนจี้ว่าตอนนี้มีจอมยุทธหกคนกำลังจะบุกเข้ามาในหุบเขาไร้ลักได้แล้วกงซุนจี้สงสัยว่าจอมยุทธพวกนี้คือใครกันแน่เอี้ยก้วยราชกูจักรทองและจอมยุทธทั้งสี่เดินหาทางเข้าหุบเขาไร้ลักพวกเขามาถึงประตูที่จิวแป๊ะทงเคยเปิดได้และกำลังสงสัยว่าต้องมีกลไกบางอย่างเพื่อเปิดทางเข้าได้อย่างแน่นอนในตอนนั้นเองทหารของกงซุนจี้ก็ออกมาเพื่อต้อนรับพวกเขาหากพวกเขามาแบบเป็นมิตรก็ขอเชิญเข้าไปในหุบเขาไร้รักได้อย่างไม่ต้องกังวลเมื่อเข้ามาในหุบเขาไร้รักได้แล้วก็รู้สึกว่าอยู่คนละโลกเลยภายนอกนั้นหนาวเหน็บมีแต่ภูเขาและน้ำแข็งแต่ภายในนั้นอาศัยอยู่ได้อย่างสบายทหารจึงได้เชิญทุกๆคนไปพบเจ้าหุบเขาที่ห้องโถงกลางเป็นกฎของที่นี่ระหว่างที่พวกเขารออยู่ที่ห้องโถงนั้นลีเออร์ก็ออกมาต้อนรับทุกๆคนเมื่อเห็นนางแล้วทุ ทุกๆคนก็ตกตะลึงในความงดงามของนางโดยเฉพาะเอี้ยก้วยที่ออกนอกหน้าเป็นพิเศษแต่ถึงอย่างนั้นจุดประสงค์ที่มาที่นี่ก็เพื่อตามหาจิวแป๊ะทงลีเออร์บอกว่าการจับตัวจิวแป๊ะทงมานั้นเพราะเขาทำผิดกับสถานที่แห่งนี้ไว้มากมายเขาขัดขวางงานแต่งงานแถมยังทำลายข้าวของที่นี่และของที่จะเตรียมงานแต่งเสียหายแต่ถึงยังไงก็ไม่ได้จะสังหารเขาอยู่แล้วเมื่อเสร็จสิ้นพิธีงานแต่งก็จะปล่อยเขาไปเหล่าสาวรับใช้ได้นำอาหารมาเสิร์ฟให้กับแขกที่มาเยือนพวกเขาสงสัยว่าอาหารของที่นี่นั้นมันไม่มีเนื้อสัตว์เลยหรืออย่างไรลี่เออร์จึงบอกกับทุกคนว่าชาวหุบเขาไร้รักไม่กินเนื้อสัตว์มานานแล้วแถมยังไม่มีเหล้ามาต้อนรับแขกอีกด้วยจอมยุทธบางคนก็ไม่ค่อยพอใจกับการต้อนรับแบบนี้สักเท่าไหร่แต่เอี้ยก้วยนั้นเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กหากในใจนั้นมีเหล้าน้ำเปล่าก็มีรสชาติที่ดีได้ลี่เออร์ดูเหมือนจะเริ่มถูกใจเอี้ยก้วยขึ้นมาบ้างแล้วนี้หงอชิงกับหมักฮวงจูไม่ค่อยพอใจที่อาหารไม่ถูกปากแถมการต้อนรับก็ไม่ค่อยจะเต็มใจแต่คนอื่นๆกลับคิดเห็นต่างสถานที่แห่งนี้นั้นมันมีอะไรแปลกๆอยู่มากมายหากค้างคืนที่นี่อาจจะเจออะไรดีๆก็เป็นได้แถมตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหน้าของเจ้าหุบเขาที่ว่าเลยกลับไปมือเปล่าก็จะไปเล่าให้กุ๊บไลขานฟังได้อย่างไรเมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนก็ตกลงที่จะพักค้างแรมที่นี่และดูสถานการณ์ไปก่อนเซียวเหล่งนึ่งแอบเข้ามาพบกับจิวแป๊ะทงนางจะปล่อยเขาแต่ขอให้เขาเชื่อฟังนางเมื่อปล่อยตัวแล้วนางขอให้จิวแป๊ะทงไปจากที่นี่ซะแต่เขาก็ยังคงดื้อรั้นเมื่อนางยังยืนยันปฏิเสธและให้เขาจากไปจิวแป๊ะทงก็เลยต้องจำใจจากไปราชครูจักรทองตื่นแต่เช้าเพื่อสำรวจหุบเขาไร้รักแห่งนี้และพบว่าทุกๆสถานที่ในหุบเขานี้มีการป้องกันมิดชิดแน่นหนามีการจัดเวรยามเฝ้าอย่างระมัดระวังอยู่ดีๆเสี่ยวเซียงจือก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมาเขาขอแยกตัวมาเมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเห็นอะไรใครพุ่งไปด้วยความเร็วมากจึงได้ติดตามคนคนนั้นไปเอี้ยก้วยก็ออกมาเดินสำรวจหุบเขาเหมือนกันเขามาเจอกับลีเออร์ที่กำลังเก็บดอกไม้อยู่เอี้ยก้วยจึงเข้าไปทักทายนางนางให้เขากินกลีบดอกไม้ที่นางเก็บนางบอกว่านี่คือดอกรักเอี้ยก้วยด้วยความสงสัยจึงจับที่ต้นของดอกรักและเขาก็โดนหนามของดอกรักแทงเข้าที่มือแต่ตัวเขานั้นยังสงสัยว่าหุบเขาไร้รักแห่งนี้ทำไมปลูกแต่ต้นดอกรักแต่ลี่เออร์ก็ไม่ได้รู้ประวัติความเป็นมาสักเท่าไหร่ถ้าเป็นพ่อของนางก็น่าจะรู้มากกว่าเอี้ยก้วยบอกว่ามีคนก็ต้องมีความรักทำไมถึงจะไร้รักลี่เออร์พอได้คุยกับเอี้ยก้วยแล้วก็เริ่มจะถูกชะตาคงเป็นเพราะนางไม่เคยเจอกับผู้ชายวัยใกล้ๆกันตั้งแต่เด็กเอี้ยก้วยคิดถึงเซียวเหลงนึ่งขึ้นมาแต่แปลกเมื่อคิดถึงคนรักกับมีอาการเจ็บปวดลี่เออร์นางรู้ว่าเป็นเพราะเขานั้นคิดถึงคนรักแน่ๆหากใครโดนหนามดอกรักแทงภายในสิบสองชั่วโมงห้ามคิดถึงคนรักเพราะจะเจ็บปวดเลือดในร่างกายจะสูบฉีดไหลเวียนและพิษจากหนามของดอกรักก็จะเข้าไปกระตุ้นถึงดอกรักจะสวยงามแต่ผลของมันนั้นกลับไม่น่ากินในสิบลูกจะมีความขมไปถึงเก้าลูกคนหุบเขาไร้รักจึงไม่นิยมที่จะกินผลของดอกรักและเมื่อเอี้ยก้วยคิดถึงเซียวเหลงนึ่งก็เจ็บปวดขึ้นมาอีกเขาจึงต้องหยุดคิดถึงนางเอี้ยก้วยกับลี่เออร์แนะนำตัวกันเอี้ยก้วยกล่าวชมว่านางนั้นเป็นคนที่สวยงามมากแต่นางไม่เคยชินกับคำชมแบบนี้ตั้งแต่เล็กจนโตก็ไม่เคยที่จะได้ยินถึงอย่างนั้นเอี้ยก้วยก็ยังคงหยอดคำหวานกับนางโดยไม่พักนางก็รู้สึกดีที่เอี้ยก้วยทำแบบนั้นเมื่อเขายิ้มให้กับนางก็ทำให้นางหวั่นไหว แต่นางบอกเอี้ยก้วยว่าเมื่อพ่อของนางออกมาแล้วห้ามยิ้มให้กับนางเด็ดขาดเพราะถ้าพ่อนางรู้ว่าเขายิ้มให้นางและนางยิ้มให้เขาแถมยังบอกชื่ออีกพ่อของนางก็คงจะโกรธนางเอาได้เอี้ยก้วยสงสัยว่าทำไมมีลูกสาวที่หน้าตาสะสวยขนาดนี้แล้วต้องห้ามคนอื่นมองหรือต้องหวงขนาดนี้ลีเออจึงเล่าว่าแต่ก่อนพ่อของนางใจดีเมื่อแม่ของนางได้เสียชีวิตไปพ่อก็เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆหากการแต่งงานใหม่ของพ่อจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ก็คงจะดีไม่น้อยเอี้ยก้วยยังคงกล่าวชมนางไม่หยุดบอกว่าถ้าพ่อนางแต่งงานใหม่แล้วก็คงจะดีกับนางมากขึ้นแน่ๆเพราะแม่ใหม่ของนางคงจะไม่สวยเท่ากับนางไม่รู้ซะแล้วว่าว่าที่แม่ใหม่ของนางนั้นก็คือเซียวเหล่งนึ่งเมื่อการสนทนาจบลงทั้งคู่ก็แยกย้ายจากกันไปดูลี่เออจะมีความสุขมากขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาจอมยุทธของมองโกมานั่งรองานพิธีแต่ก็ได้กินกลีบดอกรักเป็นอาหารบางคนก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่เจ้าของหุบเขาไม่ออกมาต้อนรับสักทีขนาดกรุ๊ปไลขานเป็นองค์ชายลำดับที่สี่ยังให้เกียรติพวกเขาต่างจากหุบเขาไร้รักแห่งนี้เซียวเซียงจือกลับมาด้วยท่าทางแปลกๆเขาอ้างว่าเขาไปเข้าห้องน้ำนานไปหน่อยเสียงก็เลยเพี้ยนแต่ทุกคนไม่ถือสาหาความจากเขาในตอนนั้นเองทหารของกงซุนจี้ก็มาแจ้งว่าเจ้าหุบเขาพร้อมแล้วที่จะพบกับจอมยุทธทั้งหลายที่มาเยี่ยมเยียนแล้วพวกเขาก็มาที่ห้องโถงเพื่อรอเจ้าหุบเขาจากนั้นกงซุนจี้ก็ปรากฏตัวเพื่อพบปะกับจอมยุทธทุกๆคนแล้วเรื่องราวตอนที่ ยี่สิบห้า ก็ได้จบลงขนาดดอกรักยังอยู่ในหุบเขาที่ไร้รักได้แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคนที่อยู่ในใจเขาจะไม่ออกไปอยู่นอกใจความรักนั้นหากร้ายแรงก็เหมือนดังไฟพร้อมจะเผาไหม้ใครก็ตามที่ไม่ระวังตัวเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาคสองปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ ยี่สิบห้า จิวแปะถงเขานั้นจะยอมหนีไปง่ายๆอย่างนี้โดยที่ไม่ช่วยเซียวเหล่งนึ่งอีกแล้วหรือเหล่าจอมยุทธของมองโกนั้นจะต้องเจอสถานการณ์แบบไหนที่หุบเขาไร้รักลีเออร์ดังนั้นจะชอบเอี้ยก้วยไหมดูๆไปก็เหมือนจะรู้สึกดีส่วนเอี้ยก้วยนี้จะรู้ความจริงตอนไหนว่าคนที่จะแต่งงานกับเจ้าหุบเขาก็คือเซียวเหล่งนึ่งหากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปจนจบขอให้รับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ